สวัสดีครับ วันนี้มดเอ็กซ์จะพา เอฟ ซี ทุกท่าน มากราบไหว้ขอพร ที่วิหารห้าแม่ทัพสวรรค์ วัดหงส์รัตนาราม วิหาร ห้าแม่ทัพสวรรค์ จะตั้งอยู่ในศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในวิหารจะมีรูปเหมือนอากงห้าแม่ทัพสวรรค์ อยู่ครบทั้งห้าองค์ มีเทพเจ้ากวนอู พระโพธิสัตว์กวนอิม เทพเจ้าเห้งเจีย เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะห้าพระองค์ ซึ่งเทพเจ้าแต่ละพระองค์จะประทานพรในแต่ละด้านแตกต่างกันไป โดยทางวิหารจะมีเล่าซือหรือเจ้าสำนักคอยให้คำแนะนำในการกราบไหว้บูชาขอพร เล่ากันว่าลูกหลานผู้ศรัทธา ผู้มาขอพรจะประสบความสำเร็จอย่างที่ขอ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ